With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure. But what fun would that be?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Sasi101
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปพิธีเปิดงาน
ใช่ค่ะ เราอยู่ที่ Celebration Point นะคะ อยู่ในเมือง Gainesville นะคะ ฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เราก็อยู่กับกลุ่มของนักกรีฑาอาวุโสทีมไทยแลนด์นะคะ
ครับ เราจะไปเดินพาเหรดนะครับเปิดพิธีเปิด
ค่ะ
เวลา 6 โมงเย็นนะครับของวันนี้วันแรกนะครับ
ค่ะ งานนี้นะคะก็เป็นการรวมของทั้งหมดนะคะ 99 ประเทศ Again, again. Singapore.
ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้เย้
ซึ่งเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะคุณใหญ่จำได้ไหม
35 บวก
35 บวกขึ้นไปนะคะ จนถึงอายุ100ก็ได้นะคะ ซึ่งจะมีนักวิ่งทั้งหมดประมาณ 3,400 ท่านนะคะ 99 ประเทศ จะมาแข่งขันเพื่อชิงเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงค่ะ และประเทศไทยของเราก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันค่ะ
ครับประเทศไทยก็เลือกคัดเลือกนักกีฬาอย่างเข้มข้นนะครับ ได้นักกีฬามาทั้งหมด 31 ท่าน
ใช่
อายุน้อยสุดคือ 70 ปี
70 นะคะ ตอนนี้มาอยู่กับทีม 60 เมตรของเรานะคะ มีใครบ้างคะพี่
จรัญครับ
ชานัทครับ
ทวีวัฒน์ครับ
เอกชัยครับ วิเชียรครับ speed เต็มที่
speed เต็ม
สตาร์ทเต็มที่แล้วก็ระเบิดครับ
เต็ม
สุดเต็มที่เลยครับกำลังเต็มที่เหมือนกันครับเต็มที่ครับเต็มที่
ไป ค่ะ อาจารย์ปานะคะ อาจารย์สมสง่านะคะ ลงแข่งอะไรบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ60 เมตร
60 เมตร
ข้ามรั้ว 60 กระโดดไกล
ค่ะ ค่ะ
ขย่งก้าวกระโดด
ค่ะ
กระโดดสูง
โอ้
5 รายการค่ะ
โอเคสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า indoor stadium นะครับ ก็เป็นสนามแข่งขัน ภายในนะครับ ภายในร่มนะครับ ซึ่งเป็นลู่วิ่งประมาณ 200 เมตรต่อ 1 รอบนะครับ ก็จะเป็นสนามลู่และลานอยู่ข้างในนี้นะครับ
สนามนี้อยู่ในร่ม
ค่ะ
ความกว้างของรอบ
ค่ะ
แค่ 200 เมตรความยาว
อ๋อ แล้วสนามมันค่อนข้างโค้งด้วยใช่ไหมคะ
มันโค้งครับ จุดเริ่ม เหมือนปกติอยู่ด้านขวาพอด้านขวามันจะขึ้นเนิน
ค่ะ
แล้วก็ลงเนิน
อ๋อ
พอมาถึงโค้ง ที่สองสุดท้าย
ค่ะ
มันขึ้นเนิน เวลาลงเนินโค้งสุดท้าย มันลงเนินเป็น
โอ
speed อย่างเร็วเข้าไปเลย
้ เข้าไปเลยนะคะ โอเค
I know you're waiting till the morning comes my back.
วันของประเทศไทยของเรา
ค่ะงานนี้นะคะเขาก็จะมีขบวนพาเหรดนะคะ จะสังเกตได้ว่าด้านหลังจะมีหลาย ๆ ชาติมากเลยนะคะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในชาติที่จะได้เข้าร่วมงานครั้งนี้เป็นรู้สึกเป็นเกียรติไหมคะพี่ เกียรติมากค่ะ พี่แข่งอะไรคะพี่อนันต์
3 โล
โลแล้ว90 โล 60 100 400 200
200ค่ะ
200
60 200 400วิ่งผลัด ผสมค่ะ
60 200 400 เอกชัยครับ
6คำเขย่งไก่ครับ 60 200 400 ผัดผสม
ค่ะ
ปานเลยวิ่งข้ามรั้ว 60 เมตร แล้วก็วิ่ง 60 เมตร กระโดดไกล กระโดดสูงเขย่งก้าวกระโดดค่ะ
สวัสดีค่ะ เดิน 3,000 เมตร แล้วก็ 10 กิโลค่ะ
ค่ะ
ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้ไทยแลนด์สู้สู้เย้
จอยวินะ จอยวินะ
Down and burns me out. Live to nevermore. 이진 she wonder.
วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะคะ
Everyone talk to me. If I like you more than once, you are If you wonder why don't carry on, do I want it? Somebody to help me evermore. Can you hear me from the dark of my past? Can you take me higher side? Wish I got you on my back.
และด้านในนี้นะคะก็คือ Alachua County Sport and Event Center นะคะ เป็นสนามที่จะมีการแข่งขันที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ และวันนี้เราก็ได้ พา ทุกท่านนะคะ มาดูการเปิดพิธีการเปิดนะคะขบวนพาเหรดนะคะ ซึ่งประเทศทีมไทยของเราก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมด้วยค่ะ มาติดตามชมกันนะคะ ทีมไทยแลนด์ของเรานะคะ จะ สามารถทำผลงานได้ดีขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวติดตามในคลิปต่อๆไปเลยค่ะ
You are personal.